สวัสดีครับภูธรชยานนท์นะครับ episode นี้เรามาอยู่กันกับซีรีส์เรื่องเล่าอาจารย์ยอดในตอนสุภาพบุรุษโฉดครับ เรื่องราวในตอนนี้นะครับมีอยู่ว่าเมื่อสุชาติหนุ่มเจ้าสำราญเนี่ยได้แต่งงานกับอารีผู้เป็นคุณหนูบ้านรวยครับ ทั้งสองคนนะครับอาศัยอยู่ในบ้านร่วมกันกับสุพิษสุภาและสุพจน์ครับผู้เป็นแม่พี่สาวและพี่ชายของสุชาติครับ การใช้ชีวิตในทุกๆวันนะครับก็จะอาศัยการใช้เงินของอารีทั้งหมดเลยครับตัวสุชาติเองนะครับทำงานเป็นคนดูแลบ่อนครับให้กับนายใหญ่คอยหาเด็กสาวนะครับมาให้แขกผู้ใหญ่ที่คอยอำนวยความสะดวกในการเปิดบ่อนครับ โดยมีคู่ขานะครับคือกระแตและน้ำผึ้งที่ถูกสุชาติเนี่ยนำไปขายตัวให้กับนายใหญ่ จนได้ทำงานในไนท์คลับครับ ในส่วนของสุภาพี่สาวของสุชาตินะครับ ก็หวังครับว่าจะได้เป็นคุณนายของนายพลที่ได้รู้จักกันตอนที่ตามสุชาติไปทำงานครับ ถึงแม้ว่าสุชาตินะครับจะบอกว่าท่านนายพลเนี่ยมีภรรยาอยู่แล้ว แต่สุภาก็ไม่สนใจอะไรเลยครับ ในวันหนึ่งนะครับสุชาติเนี่ยได้พบกับพิสมัยและทั้งคู่เนี่ยก็ตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกพบเลยครับ ทีนี้นะครับด้วยความที่สุชาติเนี่ยมีภรรยาอย่างอารีอยู่แล้ว อารีนะครับจึงตามมาหึงหวงครับจนนายใหญ่นะครับต้องมาจัดการลงมือด้วยตนเองครับโดยการให้สุชาติเนี่ยเลือกว่าจะอยู่กับอารีหรือจะอยู่กับพิสมัยครับ ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าสุชาติเนี่ยต้องเลือกอารีแน่นอน เพราะอารีเนี่ยเป็นคุณหนูที่บ้านรวยครับ โดยที่สุชาติเนี่ยไม่รู้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพิสมัยเป็นลูกสาวของนายใหญ่ครับ ในเหตุการณ์นี้นะครับทำให้อารีเนี่ยรู้ว่าสุชาติคบกับตนเองนะครับเพราะว่าเงินครับทำให้อารีเนี่ยจึงขอเลิกกับสุชาติครับ กลับมาที่ฝั่งของสุภานะครับผมสุภาเนี่ยด้วยความที่ไปยุ่งกับคนที่มีเจ้าของอย่างนายพลนะครับทำให้เมียของนายพลเนี่ยสั่งคนให้มาสาดน้ำกรดใส่จนเสียโฉมครับ ในตอนสุดท้ายนะครับสุชาติเนี่ยก็ได้ถูกยิงเสียชีวิตอย่างน่าเวทนาครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับการสปอยล์ซีรีส์เรื่องเล่าอาจารย์ยอดที่เพิ่งจบไปนี้ คงต้องสนุกกันมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ ถ้าไม่อยากพลาดการรับชมและรับฟังในตอนถัดๆไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ